สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
อาจารย์วิษณุครับท่านเนี่ยตัวตัวเจ้าตำรับเป็นกฎหมายฉบับนี้เลยแต่ท่านหลีกเลี่ยงตรงนี้ทำไม หลีกเลี่ยงตรงนี้เพื่อจะไม่ต้องยื่นบัญชี ทรัพย์สินกับปปชเพราะอะไรครับท่านเกรงอะไรท่านกลัวอะไร ท่านกลัวก็ตรวจสอบทรัพย์สินท่านที่งอกเงยมากเกินกว่าปกติหรือไง ครับ จากกรณีที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งคุณวิษณุเครืองามมาเป็นที่ปรึกษา โดยกรณีพิเศษ ซึ่งผมจะอยากจะชี้แจงให้สังคมได้รับทราบ และก็อยากจะฝากไปถึงอาจารย์วิษณุด้วยว่า ท่านเป็นเงื่อนไขพิเศษที่ท่านเรียกร้องว่าถ้าจะ เข้ามาช่วยทำงานต้องขอให้แต่งตั้งโดยที่ท่านจะต้องไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน การกระทำดังกล่าวเนี่ยท่านกำลังสร้างวัฒนธรรมการ ใช้อำนาจรัฐ ผมว่าเป็นปัญหาใหญ่กับบ้านเมืองต่อไปนะครับอาจารย์วิษณุ เพราะว่าคำสั่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีครั้งนี้มันมีอำนาจการแต่งตั้งหนึ่งโดยอาศัยพระราชบัญญัติบรรณาธิการแผ่นดินมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บหก ก็คือใช้ให้อำนาจท่านในการไปตรวจสอบการกองกฎหมายสองให้ให้คำปรึกษาสามเชิญเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐมาชี้แจงพร้อมเอกสารเอกสารลับที่จะเข้าประชุมครม.ท่านต้องได้ตรวจสอบด้วย และสุดท้ายคือ แต่งตั้งคณะทำงานตัวบุคคลได้ และเบิกค่าใช้จ่ายได้ที่สำนักเลขาครม.ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถ้าอ่านคำแต่งตั้งของนายกแล้วนี่ครับจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็นการให้อำนาจเหมือนกับรัฐมนตรีคนหนึ่งเพียงแต่ว่าไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีแต่เป็นที่ปรึกษาพิเศษ ตอนนี้กลับมาดูครับว่า ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ศาลฎีกา ขอโทษทีครับศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยไว้เมื่อปี สี่สาม ว่าองค์ประกอบของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยต้องประกอบด้วยหนึ่งบุคคลที่รับแต่งตั้งเนี่ยแต่งตั้งตามกฎหมายอันนี้ท่านได้แต่แต่งตั้งตามกฎหมายพรบ บรรณาธิการแผ่นดินปีสามสี่นะ นะครับที่นายกแต่งตั้งสองมีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติงานตามกฎหมายด้วย ประการที่สามคืออยู่ในบังคับบัญชาในกับดูแลของรัฐก็คือสำนักเลขาครม.สี่มีการเบิกจ่ายเงินได้ ท่านองค์ประกอบสี่เรื่องนี้มันเป็นข้อกฎหมาย อาจารย์วิษณุครับท่านเนี่ยตัวตัวเจ้าตำรับเป็นกฎหมายฉบับนี้เลยแต่ท่านหลีกเลี่ยงตรงนี้ทำไม หลีกเลี่ยงตรงนี้เพื่อจะไม่ต้องยื่นบัญชี ทรัพย์สินกับปปชเพราะอะไรครับท่านเกรงอะไรท่านกลัวอะไร ท่านกลัวก็ตรวจสอบทรัพย์สินท่านที่งอกเงยมากเกินกว่าปกติหรือไง และท่านกำลังทำตัวอย่างไม่ดีให้กับนักการเมืองกับข้าราชการทั้งหมดแม้กระทั่ง ผู้การระดับเล็กๆระดับผอเล็กๆยังต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สินแต่ท่านมีอำนาจขนาดนี้รู้ความลับ เอกสารลับราชการเข้าครม.ท่านยังไม่ยอมให้เขาซึ่งมีผลได้ผลเสียต่อต่อผลประโยชน์มากมาย ผมฝากว่าไอ้ตรงเนี้ยท่านกลับไปทบทวนวิธีการของท่านใหม่เลยครับแล้วมันเป็นข้อกฎหมายสำคัญด้วย และท่านกำลังทำเสี่ยงต่อกฎหมายเหมือนกัน ถ้าเรื่องนี้ปปชไม่มีปปชก็ต้องไปประกาศได้โดยอำนาจของปปชว่าวิษณุอาจารย์วิษณุที่มันรับตำแหน่งนี้ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สิน และก็ถ้าไม่งั้นอาจารย์วิษณุก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไปแจ้งบัญชีทรัพย์สินให้ปปชเสียมันไม่มีอะไรนะครับถ้าเกิดท่านไม่มีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตเกี่ยวข้องกับพวกรัฐบาลทั้งหลายผมฝากที่นี่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกท่านเลยว่าท่านมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าในคลิปต่อไปครับ